บังคับรีวิว VELOZ ตอนที่หนึ่ง ไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดี เครื่องยนต์ พันห้าร้อย วิ่ง สิบเจ็ด กิโลลิตร รถใหญ่เครื่องนิดเดียว ล้อ two-tone ปัดเงา ขอบ สิบเจ็ด สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดิสเบรกระบายความร้อน สี่ ล้อ แต่ไม่ระบายหัวร้อนนะจ๊ะ กล้องเยอะไปไหน สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน รางยึดแหลกหลังคา แถมให้สายแคมป์ ครีบฉลามเราก็แถมให้ ไฟท้ายทรงดีไซน์สปอร์ต เห็นตั้งแต่บ้านงาน ระบบช่วยถอยมีทั้งกล้องมีทั้งเซ็นเซอร์ ถ้าถอยชนก็เลิกขับ ไฟสร้างบรรยากาศ
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา คือส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดสินนะ มันกินเข้าไปในดวงตา
เทคโนโลยีเต็มคัน แต่จำไม่ได้ขอไปทำการบ้านกลับมาต่อ อี พี สอง ครับ